สวัสดีนะครับ ก็เป็นคลิป ต่อเนื่องนะครับผมตอนนี้ก็ ตะวันเริ่มออกแดดแล้วนะครับผม ก็มีฝูงไก่นะครับผม มา เก็บกินหา อาหารกินนะครับผม นะครับตอนนี้ก็ แดดก็เริ่มออกนะครับผม นะเดี๋ยวก็จะสู้อีกสักพักนะครับ แล้วก็จะได้ พักผ่อนนะครับผมเพราะว่ามา ถากตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับผมก็ได้ไปแปลงใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ นะฮะก็ได้ไปแปลงใหญ่ๆเหมือนกันนะครับผม นะครับมีความสุขดีครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเหนื่อยแล้วก็พักนะครับ ตามรอยพ่อศาสตร์พระราชานะครับไม่มีการบังคับนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะฮะทำไปเรื่อยๆนะครับผม ทำไปแล้วเกิดสติปัญญาก็ได้มี ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับผม
ไปขึ้นหมุนไปขึ้นหมุนเหลือ400เลยจาก1,400ไปอาลาหมุนตะเลิงเนาะบัดเนาะไม่ได้เบิ่งเจ้าของ ไม่ได้พุ่งมาสั่นมาโอ้ยต่อไปตรงนั้นก็มีสัญญาณรับสัญญาณพอดีตายจาก1,400เหลือ400
เอาเถอะคุ้มแล้วได้หนึ่งคลิป
ได้หนึ่งคลิป จาก1,400ได้400เหลือหนึ่งได้หนึ่งคลิปว่ากันว่า มันหมุนไหมครับผม ที่นี่วิวดีครับบรรยากาศดีนะครับผม
อย่าลืมเด้อฝากให้ค่อยหน่อยเด้อ
นี่ เถียงนาน้อยค่อยนะครับผมอันนี้เป็นเถียงนาน้อยค่อยมันก็จะได้เห็นวิวตรงนี้นะครับวิวสวยๆดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับรอพระอาทิตย์ขึ้นกันพูนพระอาทิตย์ <laughs> สวัสดีที่สุดหล่อนะครับไม่ต้องมาพูดกันเลยนะครับผมนิชนนะครับผมกี่ครั้งกี่หนแล้วที่ทำกับชิดแบบนี้นะครับนิชนนะกี่ครั้งกี่หนแล้วนะครับชิดขึ้นไลฟ์ปกติแล้วนิชนจะมาก่อนเพื่อนนะครับทุกวันนี้นะครับจนชิดจะลงไลฟ์แล้วนิชนเพิ่งมานะครับผมเนาะ เรานะเรามันได้เป็นแค่ตัวสำรองอะนะนิชนนะ ยายเอาบุญมาฝากครับผมขอบคุณมากครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับคุณยายนะครับผมสวัสดีแอชีพแล้วมากดให้แล้วยังอยู่เด้อวสันต์ครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ เมื่อกี้มัวแต่ถ่ายคลิปพี่อ๋อวสันต์วันนี้รวยนะครับวันนี้รวยนะครับผมโอเคครับอนุโมทนานี่ครับที่ทำเถียงนาน้อยผมนะครับผมมันก็จะอยู่ลักษณะนี้ถ้าทำเสร็จแล้วมันก็จะพูดแหละผมว่ากดให้แล้วนะลุงไปรายงานตัวกับผู้ใหญ่ บ้านหรือยังจ้าวสันต์ เพิ่นกับสิบวิดีโอข้อหากันบ่ครับผมเพิ่นกลับตัวอยู่ไหมครับนะครับกดให้แล้วพี่ชิดนะครับผมขอบคุณครับผม ตื่นแต่เช้าแอดชิดครับผมขอบคุณมากครับคนหายเบิร์ดครับหมุนอยู่ครับเมื่อกี้นะลืม ค่าเสด็จกับพี่อ๋ออะไร จะ6,000 ซับแล้วนะครับเปิดมาเจอบทเลยชิดไปแล้วกดให้แล้วเด้อวสันโอ้ยนัทระดานะครับผม ทิลาไทยนะครับจะรีบไปไหนนะครับคุยกันก่อนนะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมดแดงกัด นะครับผมใช่ใช่บุกฝาบอก ชิดนิชนสอนหนังสือวสันวะ บอกชิดดินิชนสอนหนังสือวสันเว้ยนิชน กดแล้วไปแล้ววสันวะพี่ศรัทธาจะรีบไปไหนครับผมนะเรามาพูดธรรมะธรรมโมกันดีกว่าเช้าวันนี้ชิดอารมณ์ ดีสงสัยพี่จะถือหวยนะครับผมครับพี่น้ำขอให้รวยนะครับขอให้เฮงรวยนะครับนิชนไม่พักแมววสันวะสวัสดีค่ะแอดชิดครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีมือหวยออกวสันไปแล้วไม่อ่านเลยงอนแล้วจ้าวสันวะขอโทษจ้าอ่านแล้วนะจ๊ะนะครับผม <coughs> นะครับ ขึ้นมาปากแปรตื่นมากกับจมโหลดมาสั่นบายผมก็ได้จมนักเรือได้แหละครับผมบอกสู่ฟังนะครับผมแม่อุ้มแม่อุ้มนะแม่อุ้มนี่อีกคนนะครับแม่อุ้มนี่กดให้แล้วครับมาสั่นนะแม่อุ้มนะแม่อุ้มไม่สนใจชิดเลยนะช่วงนี้นะแม่อุ้มนะไปหาแต่นัดแดนะแม่อุ้มนะป้าชิดไปตลาดซื้อกับเขาวสันงอนด้วยสันงอนอะไรจ้าน้องเลนเกะนะครับ บาสเสาเถียงนะครับผม ฟังอยู่จ้าไม่แชททำงานบ้านฟังไป ฟังไปจ้าขอบคุณมากครับไปดูคลิปป้าเดี๋ยวมาครับผมไอได้เลขยังนะครับผมเอาเมื่อกี้พี่อ๋อเพิ่นบอกเลย727เนี่ยโอ้ยสำหรับเจ้านะครับผมบรรยากาศดีวิวสวย มากเลยแอดชิดครับผมขอบคุณมากครับกดให้แล้วไม่อ่านน้องมาสั่นอ่านแล้วจ้าน้องหน้านะครับผม ป้าฝากยายอุ่นใส่บาตรให้3 วันตั้งจิตอนุโมทนากับป้าด้วยนะครับครับผมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอให้อายุวรรณะสุขภาระนะครับผม <coughs> นะครับเฮงๆรวยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม วันไรเลนเก๋วสันวะเด็กนักเรียนครูนิชนสอน เลิกสอนและครูจะคุยกับชิดวสันวะ <laughs> อรุณสวัสดิ์จ้าไอชิดครับผมอรุณสวัสดิ์ครับผมอรุณสวัสดิ์ทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็สวยเติบแล้วนะครับผมเนาะ สาธุนะครับผมเพิ่งมากดให้แล้วกินกาแฟหรือยังนะครับกินเสร็จแล้วครับผม นะ กินเสร็จแล้วก็พามาดูบรรยากาศนะครับสวยๆงามๆนะครับนี่ก็ ช่องตามรอยพ่อก็ดาย่านะครับเมื่อไหร่จะตีแปลงครับ ฮะ
ให้มันเสร็จก่อนไหม
โอ้ยก็ตีแปลงไปด้วยดิครับเดี๋ยวหญ้ามันขึ้น
นี่
กว่าพี่จะดาย่าเสร็จอะ
วันนี้ขึ้นแปลงวันนี้ขึ้นแปลง
ไอพวกนี้ขึ้นตาม โอ้ยวันนี้ผมจะทำเถียงนา
ก็ทำไปดิ แหมเถียงนาแค่นี้เดี๋ยว
เด็กงอนได้
แป๊บเดียว
แต่ชิดห้ามงอนมาสั่นว่าเหลืออีก8เหลืออีก8ใช่ไหมชิดมาสั่นว่า วันนี้กี่อารมณ์ดีจ๊ะไอชิดอารมณ์เดียวไหมครับ สวยเติบแปลว่า ก็สายเติบสนอยู่เด้อดูตลอดแต่ไม่ได้เม้นอย่างอนแม่นะแอดนะครับงอนแม่แล้วแม่ไม่เม้นแม่ไม่คุยกับชิดแล้ว แม่งอนอะไรชิดเปล่าติดบักจกเขาซำนอ <laughs> มาจากนะแต่ชิด มันหมุนๆนะครับ ผมบัดดีแมววาสนา <coughs> ที่สวยมากเป็นเนินนะครับ อารมณ์ เสถียรเดี๋ยวบอกวาสนาอารมณ์เสถียรแล้วครับผมนะครับ ได้ในสิ่งที่ต้องการเลยครับผม มาแล้วจ้าวิ่งมาดูชิดหอบกินเลยวาสนาอ้าวนิชคุณนะครับผมอ้ายไปไหนมานะครับผมเช้านี้ไปหาแต่นาแตนะครับ <coughs> สวัสดีสาวๆของชิดผู้น่ารักทุกคนวาสนาแล้วนิชนล่ะกักตัวอีก8 วันใช่ไหมเห็นลุงพลนัดเมื่อวานนะครับผม อ๋อน่าจะประมาณนั้นแหละครับผมก็ไม่ได้นับครับผมนะ ผมก็ไม่ได้นับนะครับ ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่นะครับใส่ใจได้แค่มองนะครับผมใส่มองได้ทั้งป่านะครับผมวันนี้ก็จะไปเข้าป่าอีกแล้วน่ารักสำหรับชิดวาสนา โอ้โอ้โอ้
ตอนนี้กดได้นะตามรอยพ่อกดช่องเข้าไปเจอได้แล้ว
เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อแอดชิดครับผมขอบคุณครับผมนะครับผมรถจักรขีดละชิดละสั้นว่าโอ้ยรถประมาณเครื่องขีดดีละครับพี่น้ำ <laughs> นะครับ ก็นี่นะครับก็พี่เขาก็ทำย่องย่องแง่ๆตั้งแต่เช้าแล้วแหละครับผม สวัสดีครับทุกท่านนะครับเสือพาไปสวัสดีครับผมวันนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแต่คิดว่าไอ้ชิดประจำเดือนมาละกันวสันวะทอมหน่อยเอ้ยวสันวะแม่บงกฎมาแล้วจ้าหลังจากหายไป1 วันแม่บงกฎครับผมสวัสดีครับแม่บงกฎชิดทำอะไรคะวสันอันนี้พี่เขาจะทำแบบอะไรนะเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามรอยพ่อนะครับเหมือนกับชื่อช่องสวัสดีครับพี่เสือ ครับผมเสือพาไปไปไหนมาเนาะนะครับ อันมาหน่อยเจ้าไปสิมกกว่าเด้อ ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งปลาใส่ใจชิดแน่นะสิผ้าไปกินแกงหน่อไม้เลยครับ สวัสดีจ้าน้องชิดอากาศดีคือสีดีเนาะจ้าครับผม ซันซื้อเลขอย่างมาสั่น77ครับผม <laughs> ไปฟังนะแต่มาพูดถูกใจแท้นะแต่ฟาดคนขี้อิจฉานะครับผมก็จะประมาณนั้นแหละครับผมเนาะ <coughs> ยามมกน้องออมสินนะพี่ชิดมาสั่น <laughs> มกนะครับผมกักตัวบ้านสุรินทร์อ๋อโอเคครับผม นะครับ ย่างกินโลดมาหน่อยพี่ลาดมาสั่นว่าเอามกดีกว่า พ่อฟื้นเหรอคะนั่นมาสั่นไม่ใช่ครับผมพี่อ้อนะครับพี่อ้อนะครับ วันนี้นะแต่พูดได้สุดยอดมากครับผมซื้อซีซีเด้อน้องชิดครับผมเย็บยับแน่ๆมาสั่นว่าจอก เด้อจ้า สวัสดีครับพวกใจหลาย <laughs> มกนะครับมกแล้วนะน้องเล่นเกม น้องหมอกนะชีตัวสั่นว่าหมอกตัวใหญ่แล้วครับหมอกตัวใหญ่แล้วครับต้องย่างแล้ว พวกคนใจร้ายไม่ได้ใจร้ายนะครับผม เอาจิบน้ำน้อยชิดไอ้กระดอกระเดียว่าสันมาโอ้มันคือว่าไอ้กระดอกกระแดก <laughs> กดแล้วจ้าขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมวันนี้ก็ <coughs> นะครับ แอบดูอยู่ทุกวันเด้อขอบคุณมากครับผมบรรยากาศดีๆสวยๆงามๆน้ำไหนเจียงหน้าหน่อยทีเดียวสร้างผลกระทั่งได้ตื่นพอพวกกระทั่งตื่น I love you ตลอดนะครับผมครับผมสวัสดีจ้าชีพคนขยันกันแต่เช้าเลยนะครับผมห่วยบอกของแมวสัน <laughs> ย่างเดียวนะแมวเอ๋ย727เด้อแอดชิดเขาจุดถูกบ้านว่าสัน ลักเบิงว่าสันนะครับผมรอโลด มาหันรถลองว่าสันเว้าคือมาหันรถลองว่าสันเอาว่าไอชิดพรีเซนต์เร็วมาก
ครับผม
ครับผม
ก็จบไปอีกหนึ่งคลิปนะครับก็ติดตามกันคลิปต่อๆไปนะครับผม
ดียามเช้าชิดมาได้กินกาแฟก่อนทำงานกดให้แล้วเด้อจากฮ่องกงจ้าไหน
ก็ฝากด้วยนะครับช่อง ตามรอยพ่อนะครับผมนะ
ขอเขาทำ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ
จะทำสวนนะครับ พืชเศรษฐกิจพอเพียง ก็เลี้ยงไส้เดือนนะครับปลูกผักเลี้ยงไส้เดือนนะครับผมก็ประมาณสัก
ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
3 ปีนะครับโครงการ